นี่ครับวันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับมานะครับ เราวิ่งเรา ขึ้นมาบนสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ หรือว่าถนนเลียบชายทะเล นะครับชลบุรีนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาเส้นนี้มานานเลยนะครับ นับ10 ปีเลย วันนี้อากาศก็ค่อนข้างมืดครึ้มนะครับนี่ตอนนี้ตอนเช้าช่วงเวลา6 นาฬิกานี่ครับก็มีนักวิ่งครับสาวๆหนุ่มๆนะครับเต็มไปหมดเลยดูนะครับเนี่ย สองฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ จะเป็นสองฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเล นะครับเรียบชายทะเลนู้นนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น รามบ้านช่องนะครับที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็น นะครับ ก็ดูครับนี่ก็ ตัวเมือง ชลบุรีอันนี้ก็ นู้นนะครับถนนนี้ก็เลียบ ยาวไปนู้นเลยนะครับ ชลบุรีเจริญมากนะครับ มีแต่ตึกใหญ่ๆโตๆ